สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าไต้ฝุ่นหินหนามหน่อทวีกำลังขึ้นเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นอย่างน่าสะพรึงกลัว โดยศูนย์เตือนภัยร่วมพายุไต้ฝุ่นของสหรัฐแจ้งว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นหินหนามหน่อมีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางพายุสูงถึง 257 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอิทธิพลของพายุกำลังแรงลูกนี้จะทำให้เกิดคลื่นในทะเลมีความสูงได้สูงสุดถึง 15 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งมีแนวโน้มเคลื่อนตัวมุ่งหน้าผ่านเกาะหลายเกาะทางตอนใต้ของญี่ปุ่น ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังชายฝั่งตะวันออกของจีน ซึ่งอิทธิพลของซุปเปอร์ไต้ฝุ่นหินหนามหน่อจะทำให้เกิดฝนตกหนักมาก รวมถึงหมู่เกาะริวกิว ซึ่งเป็นหมู่เกาะยาวรูปโซ่ในแปซิฟิกตะวันตก อยู่สุดขอบทางตะวันออกของทะเลจีนตะวันออก มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักจนวัดปริมาณน้ำฝนสะสมได้สูงถึง 200-300 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ สำนักอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติญี่ปุ่นเฝ้าติดตามพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นหินหนามหน่ออย่างใกล้ชิด ประกาศว่าพายุหินหนามหน่อจะเป็นพายุกำลังแรงที่สุดในโลกในปีนี้ เมื่อวัดความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางของพายุทำให้ขณะนี้ด้านสายการบินในญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็น Japan Airlines และ ANA ได้ประกาศยกเลิกเที่ยวบินขาเข้าและออกเกาะโอกินาวาทางภาคใต้ของญี่ปุ่นแล้ว ขณะซุปเปอร์ไต้ฝุ่นหินหนามหน่อกำลังเคลื่อนตัวมุ่งหน้าผ่านภาคใต้ของญี่ปุ่น